สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ วันนี้จะพาน้องส้มครับ ไปลากรถไถครับ เขามาบอกว่ารถไถอีกคันหนึ่งตกข้างทางครับ เดี๋ยวเราก็ ไปดึงรถไถกันครับ เดี๋ยวไปเอาสลิงก่อน สลิงอยู่ไหนเนาะ โอ้ สลิงก็ มีแต่น้ำ จะรอดไหม โอ้ นะครับโอ้ย ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับมันเป็นแบบไหน ผมก็บ่ทันไปเบิ้งนะครับ เดี๋ยวไปพร้อมกันกับรถไถไปเลย นี่ครับ ติดบ่เนาะ380 ชั่วโมงครับ จอดนานไปนิดครับ เดี๋ยวเราวอร์มเครื่องสักหน่อย ครับไปรอดูกันที่รถติดเลยถึงแล้วครับ ไม่ใช่รถไถครับ <laughs> ไม่ใช่รถไถที่ตกข้างทางนะครับก็เป็น รถกระบะครับนี่ เดี๋ยวตอนนี้รอตัวยูครับ แค่นี้แค่จิ๊บจิ๊บครับ หนึ่งมานี่อย่ามันถลายมาหากอไผ่นั่นแหละมาหอดดอกที่ บืนมานี่ ตาจะมาตัดหญ้าครับแล้วทีนี้ก็แอบลึกไปหน่อย เสาไฟผมเลยเสาไฟไฟเหลี่ยมจ้ะนี่ โอ้ โอ้ซ้ำนี่เขาอยู่ในรถนี่ว่ามันเสียวเติบนี่เนาะ <laughs> นี่นี่อยู่ในรถเสียวเติบไปดิ
มันแข็งคักหรอแม่
มันแข้งคักแล้ว มีคนมายืนทางนี้ให้มันดีคันดีครับ มีคนมาเขาเวลาเขาดึงคนมายืนทางนี้ไว้โหนทางนี้ไว้ แมนโหนทางนี้ไว้น้ำ จากคนสองคน ต้นหญ้าไว้ไกลคน ตามห้อยมันนั่นแหละ คนโหนเลยบอกแบบพิ้วโหนให้ยักโหนเลยก็ดี ทีนี้ก็รอตัวยูครับ ให้เล่าเอากระจกลงเอากระจกลงเลย กระจกลงโหนโหนบอกพิ้วโหนนี่คือกระจกนี่ อันโหนทั้งนั้นแม่ผู้สาว แมนจับรถดีๆนะโหนไว้ย่าโยมท่วงไว้ละ อันบอกเล่า ว่าต้องอันนั้นก็ได้ อยู่ซื่อๆถ้าหมุนในพวงมาลัยน่ะ ถ้าหมุนในพวงมาลัยน่ะ โอ้คือไงใช่ปะ ว่าท่านได้เลี้ยงอยู่ เฮ้ยว่าท่านได้เลี้ยงอยู่ ไปปลดเอากุญแจไปปลดออก บ่ท่านได้เลี้ยงอยู่ <laughs> นะครับเรียบร้อยครับ ก็ใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ